สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาทำแบบฝึกหัดเพิ่มคะแนนในรายวิชาเคมีค่ะ พิจารณาข้อมูลต่อไปนี้แล้วตอบคำถาม สารละลายซูโครสเข้มข้นร้อยละ 3.42 โดยมวล มีความหนาแน่น 1.09 กรัมต่อมิลลิลิตร ซูโครสเข้มข้นร้อยละ 3.42 โดยมวล ก็คือ 3.42 กรัมซูโครส ต่อด้วย 100 กรัมของสารละลาย และมีความหนาแน่น 1.09 กรัมต่อมิลลิลิตร ก็คือ 1.09 กรัมของสารละลาย ต่อด้วย 1 มิลลิลิตรสารละลาย ในข้อที่ 1 ในสารละลายนี้มีปริมาตร 5 มิลลิลิตร จะมีซูโครสละลายอยู่กี่กรัม เขาถามหากรัมซูโครสก็ต้องขึ้นกรัมซูโครสค่ะ กรัมซูโครสเขาให้มาคือ 3.42 กรัมซูโครส ต่อด้วย 100 กรัมของสารละลาย คูณกรัมสารละลายโจทย์ก็ให้มาเหมือนกันก็คือ 1.09 กรัมสารละลาย ต่อด้วย 1 มิลลิลิตรสารละลาย และโจทย์ในข้อที่ 1 ก็ให้มา 5 มิลลิลิตรสารละลาย จะเท่ากับ 0.19 กรัมซูโครส ในข้อที่ 2 นะคะ สารละลายนี้มีความเข้มข้นเท่าใดในหน่วยโมลต่อลิตร ในหน่วยโมลต่อลิตรก็จะต้องขึ้นโมลใช่ไหมคะ 1 โมลของซูโครส ต่อด้วยกรัมจากตารางธาตุก็คือ 342 กรัมซูโครส คูณกรัมซูโครสโจทย์ก็คือ 3.42 กรัมซูโครส ต่อด้วย 100 กรัมสารละลาย คูณกับ 1.09 กรัมสารละลาย อันนี้โจทย์ก็บอกมานะคะ ต่อด้วย 1 มิลลิลิตรสารละลาย ซึ่งโจทย์ข้อนี้เขาต้องการต่อลิตร เราก็เลยต้องคูณ 1,000 เข้าไปก่อนค่ะ 1,000 มิลลิลิตร ถึงจะต่อด้วย 1 ลิตรได้ค่ะ จะเท่ากับข้อนี้กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ 0.11 โมลต่อลิตรค่ะ ในข้อที่ 3 นะคะ สารละลายนี้มีความเข้มข้นเท่าใดในหน่วยโมลต่อกิโลกรัมค่ะ ก็ขึ้นเหมือนเดิมเลยโมลต่อกิโลกรัมเนาะ ก็คือ 1 โมลของซูโครส ต่อด้วยกรัมจากตารางธาตุก็คือ 342 กรัมซูโครส คูณกรัมซูโครสโจทย์คือ 3.42 กรัมซูโครส ซึ่งอันนี้เราจะต่อด้วย 100 กรัมสารละลายไม่ได้นะคะ เพราะว่าใน 100 กรัมสารละลายเนี่ยจะประกอบด้วยซูโครส 3.42 กรัม กับตัวทำละลายก็คือ 96.58 กรัมสารละลาย มาจาก 100 ลบ 3.42 ค่ะ คูณ 1,000 กรัมสารละลาย อันนี้เราต้องการหน่วยต่อกิโลกรัม เราก็เลยต้องเป็นต่อด้วย 1 กิโลกรัมสารละลาย ในข้อนี้เราก็จะได้คำตอบเท่ากับ 0.10 โมลต่อกิโลกรัมค่ะ ขอบคุณค่ะ